แตกหนึ่งและก็ยกไปอีกหนึ่งครับสำหรับหน้าช่องเมื่อคืนที่ผ่านมาครับนั่นคือคู่ที่เข้านั่นคือทางด้านคามาสและคู่ที่ยกนั่นคือฝรั่งเศส U20 ครับส่วนอีก2ตัวตุยเย่ต้องกราบขออภัยด้วยแต่ในบ้านยังรู้สึกกลมกล่อมอยู่เหมือนเดิมเท่าที่ลุงเช็คมานะครับก็หากใครอยากเข้าไปนะครับสัมผัสบรรยากาศอิ่มแป้แต่สนั่นลั่นทุ่งพวกนี้เนี่ยที่ใต้โพสต์ของดีมีเพียบอย่ารอแค่หน้าช่องนะจ๊ะแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นบอลถ้วยของรัสเซียนะครับระหว่างทางด้านเฟเคลครับเจอทางด้านอูรานครับในเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับโดยผลงานของเฟเคลเจ้าถิ่นครับผลงานค่อนข้างดีครับเสมอ3ชนะ2รวม5เกมที่ผ่านมาไร้พ่ายครับและชนะมาแล้ว2เกมติดครับส่วนด้านอูรานครับทีมเยือนผลงานลุ่มๆดอนๆอยู่ในระดับกลางๆครับโดยชนะ2แพ้2เสมอ1ครับผลงานอาจจะสู้ทางเจ้าถิ่นไม่ค่อยได้นะครับถ้าวัดกันแค่5เกมครับและไปดู head to head ครับการเจอกันทั้งหมด10ครั้งครับไปเสมอซะ5แล้วครับสำหรับทางด้านเฟเคลและก็แพ้ไปอีก5แปลว่าเฟเคลเนี่ยเจอทางด้านอูลาเนี่ยไม่เคยชนะเลยในการเจอกันมาทั้งหมด10ครั้งครับโอ้โหดูสถิติแบบนี้อูลาเนี่ยถึงแม้ว่าฟอร์มช่วงนี้จะลุ่มๆดอนๆจะสู้เฟเคลไม่ได้แต่การเจอกันเหมือนอูลานจะถูกโฉลกครับในการเจอเฟเคลครับแล้ววันนี้ครับเมื่อไปเช็คเพดานมาแล้วเนี่ยเพดานให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นสำหรับมุมมองลุงยึดถือสถิติ head to head แล้วกันครับมันน่าจะมีพลังงานบางอย่างครับที่ทำให้อูลานเนี่ยฟอร์มลุ่มๆดอนๆตอนนี้เจอเฟเคลอาจจะมีพลังขึ้นมาก็ได้เพราะนั้นคู่นี้จัดได้จัดที่อูลานทีมเยือนครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นลีกฟินแลนด์ครับระหว่างด้านอีเวเจอด้านคูพีเอสครับในเวลา4ทุ่มครับโดยผลงานของอีเวครับตลอด5เกมที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับทางด้านทีมเยือนอย่างคูพีเอสเลยครับโดยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับแต่สถิตินะครับในการเจอกันในปีนี้ 2025 เนี่ยเป็นทางด้านอีเวครับที่ชนะทางด้านคูพีเอสมาโดยตลอด4เกมที่ผ่านมาครับและวันนี้มาเจอกันในเกมที่5ในปีนี้ครับสำหรับมุมมองลุงครับเมื่อไปเช็คผลงานการแข่งขันในบ้านของอีเวสเนี่ย12เกมเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งครับชนะไปถึง9เกมเสมอ2และแพ้เพียงแค่1เกมนี่คือฟอร์มในบ้านของทางด้านอีเวสครับแต่ทางด้านคูพีเอสครับเล่นนอกบ้านกลับกลายว่าอยู่ในระดับกลางๆแต่ก็ไม่ได้แย่มากหนักไปทางเสมอครับ13เกมเนี่ยชนะ6เสมอ5และแพ้อีก2ครับวันนี้มาเจอกันสำหรับมุมมองลุงมองว่าน่าจะซัดกันเยอะเหมือนกันนะครับและความได้เปรียบก็อยู่ที่อีเวสครับเพราะว่า4เกมที่ผ่านมาในปีนี้เจอทางด้านคูพีเอสเนี่ยชนะมา4เกมอย่างที่ลุงพูดไปวันนี้มาเจออีกเล่นที่บ้านอีเวสด้วยความได้เปรียบมีครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่อีเวสครับและอย่างที่บอกไปครับลุงเพิ่ม choice ไปด้วยเพราะลุงมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะซัดกันเยอะเพราะนั้นคู่นี้โปรตีนสูงใครชอบทั้ง2 choice นี้จัดเลยนะครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่3ครับเป็นฟุตบอลโรมาเนียครับระหว่างทางด้านซิกเซเรดาครับเจอด้าน CFR ครูซครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับโดยผลงานของทั้ง2ทีมต้องบอกเลยนะครับแบบย่อๆเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้วติดต่อกัน5เกมครับด้านเจ้าถิ่นอย่างซิลเซเรดาครับ5เกมที่ผ่านมาชนะ2เสมอ3แต่ทางด้าน CFR คูเนี่ยอาจจะต่างลงมานิดนึงครับโดยเสมอ4ชนะ1ครับโดยเกมล่าสุดของทั้ง2ทีมเก็บชัยชนะมาได้ด้วยกันทั้งคู่ครับเมื่อไปเช็คฟอร์มในบ้านครับกลายเป็นว่าซิกเซเรดาเนี่ย ผลงานในบ้านไม่ดีครับ 7 เกมที่เล่นในบ้านชนะเพียงแค่ 1 เกม เสมออีก 4 และแพ้อีก 2 ครับ แต่ทางด้าน CFR ครูครับก็พอๆกันครับ เล่นนอกบ้านอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาครับ 4 เกมที่เล่นนอกบ้านเสมอ 3 แพ้ 1 ครับ วันนี้ทั้งคู่มาเจอกันแต่เพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านทีมเยือนอย่าง CFR ครูมาเกือบเกือบหนึ่งเฮ้ยดูแล้วมันแปลกๆ ลุงก็ไม่ขอขัดศรัทธาแล้วกันครับสำหรับคู่นี้เนี่ยถ้าให้เลือกถ้าให้มองลุงมองไปที่ทีมเยือนครับตามที่เพดานเขาตั้งไว้เลย 1 ลูกน่าจะมีให้เห็นจากไปที่ CFR ครูครับพี่น้องต่อที่คู่ที่ 4 ครับลีกวันของอังกฤษครับระหว่างนั่นฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเจอนั่นโบตันครับในเวลาตี 2ครับโดย 2 ทีมนี้อันดับใกล้เคียงกันนะครับโดยทางด้านเจ้าถิ่นอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยอยู่อันดับ 7 โบตันอยู่อันดับ 8 ครับแต่ฟอร์มของฮัดเดอร์ฟิลด์ในช่วงหลังๆ เละจริงๆครับ 5 เกมที่ผ่านมาชนะได้แค่เกมเดียว และแพ้ไปถึง 3 เสมออีก 1 เกมครับแต่ฟอร์มของโบตันยังพอพึ่งพาได้อยู่ครับ 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ 2 ชนะ 3 ครับแล้ววันนี้ครับเมื่อไปเช็คสถิติ head to head ครับการเจอกันนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยเปิดบ้านแบบวันนี้แหละครับแต่แพ้ทางด้านโบตันไป0-1ครับเพราะนั้นแล้ววันนี้ครับเพดานเนี่ยให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นครับสำหรับมุมมองลุงมองไปที่ทีมเยือนอย่างโบตันครับถึงแม้ว่าฟอร์มนอกบ้านของโบตันเนี่ย5เกมที่ผ่านมายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลย แต่เกมนี้อาจจะเป็นเกมแรกที่เก็บชัยชนะนอกบ้านได้ก็เป็นได้ครับเพราะนั้นคู่นี้สำหรับมุมมองลุงจัดไปที่โบตันและเพิ่มให้อีก choice หนึ่งลุงมองว่าคู่นี้ด้วยอันดับมันใกล้เคียงกันเนี่ยวันนี้เพื่อที่จะแย่งอันดับขึ้นไปกันลุงมองว่าน่าจะซัดกันเยอะ ก็จัดไปอีกหนึ่งตัวเลือกครับว่าคู่นี้โปรตีนสูงเพราะนั้นจัดได้จัดทั้ง2 choice เลยนะครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำวันนี้นะครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ที่ใต้โปรครับของดีมีเพียบใครยังไม่เข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง